เข้าสู่ช่วงเวลาแจ้งทั่วอาทิศกับนิตยานะคะข่าวแรกอย่างที่เกริ่นไว้แล้วว่าเราไปดูกันดีกว่าว่าเด็กเก่งบ้านเราที่ไปคว้ารางวัลระดับอาเซียนเด็กราชภัฏภูเก็ตเขาคว้ารางวัลอะไรมานะคะเด็กราชภัฏภูเก็ตคว้ารองอันดับ2กับการประกวดสุนทรพจน์ระดับอาเซียนนั่นเองค่ะซึ่งเป็นการประกวดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษระดับอาเซียนหรือ International English Contest for ราชภัฏ and Asian Universities นั่นเองนะคะมีผู้เข้าร่วมประกวดจากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศและมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาวิทยาลัยจากประเทศกลุ่มอาเซียนด้วยนะคะวัตถุประสงค์ก็คือเขาจัดประกวดนี้เพื่อเปิดเวทีให้นักศึกษาได้ใช้ทักษะทางด้านภาษาอังกฤษที่ได้ศึกษามาเอามาพูดเบื้องหน้าสาธารณชนในประเด็นเกี่ยวกับมุมมองที่มีต่อการเปิดเสรีประชาคมอาเซียนนั่นเองค่ะเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็แนวคิดผ่านสุนทรพจน์ของนักศึกษานะคะแล้วก็ยังเป็นการสร้างประสบการณ์ให้กับนักศึกษาของราชภัฏในประเทศไทยได้มีบทบาทร่วมกับนักศึกษาจากเพื่อนบ้านโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อกลางนั่นเองค่ะสำหรับการประกวดครั้งนี้เนี่ยมีผู้เข้าร่วมประกวดทั้งหมด 36 คนนะคะแบ่งเป็น 2 รอบก็คือรอบคัดเลือกหรือรอบออดิชั่นแล้วก็รอบ 10 คนสุดท้ายหรือรอบ final ก็ปรากฏว่าเด็กบ้านเรานะคะน้องปัณภักตาเครือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะสามารถเข้าถึงรอบสุดท้ายและจบการประกวดด้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะคะด้วยทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษที่แม่นยำแล้วก็บวกกับบุคลิกภาพมั่นใจและการถ่ายทอดเรื่องราวผ่านสุนทรพจน์ได้อย่างน่าสนใจค่ะซึ่งการประกวดเขาจัดขึ้นเมื่อวันที่ 14 มกราคมที่มหาวิทยาลัยเทพสตรีจังหวัดลพบุรีนั่นเองค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องคนเก่งของเราด้วยนะคะปัณภักนั่นเองนะคะยินดีด้วยค่ะจากเด็กราชภัฏนะมาถึงเด็กจุฬาธรรมศาสตร์แต่อยู่ในภูเก็ตกันบ้างเพราะว่าเขามีกิจกรรมเลือดไม่แบ่งสีผู้ชมเป็นศิษย์เก่าที่ไหนคะธรรมศาสตร์หรือว่าจุฬาหรือเปล่าถ้าใช่เนี่ยฟังทางนี้เลยเพราะว่ากิจกรรมเลือดไม่แบ่งสีกับสมาคมนิสิตเก่าจุฬาภูเก็ตและสมาคมธรรมศาสตร์ภูเก็ตเขาขอเชิญศิษย์เก่าทั้งสองสถาบันหรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะมาร่วมบริจาคโลหิตในวันที่ 29 มกราคมนี้นะคะเวลา 9 นาฬิกาที่ศูนย์บริจาคโลหิตศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยใกล้สารพัดช่างนั่นเองค่ะเนื่องจากเขามีฟุตบอลประเพณีไงที่กรุงเทพเขาแข่งฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์กันที่ภูเก็ตเขาก็เลยชวนมาสวมเสื้อเชียร์แล้วก็ไปร่วมบริจาคโลหิตกันนะคะใครไม่ได้บริจาคโลหิตหรือเพิ่งไปบริจาคมาก็ไปให้กำลังใจกันได้นะคะ ส่วนกิจกรรมของชมรมผู้สื่อข่าวที่จะมาชวนคุณผู้ชมไปร่วมจะบอกว่าให้กำลังใจหรือช่วย ไป ทำร้ายทำความสนุกร่วมกันกับผู้สื่อข่าวคนดังๆทั้งหลายนะคะเพราะว่าชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดภูเก็ตนะคะเขาจัดกิจกรรมนะคะให้คุณผู้ชมได้พบผู้สื่อข่าวชื่อดังของจังหวัดภูเก็ตมากมายหลายแขนงเลยทั้งสื่อหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะในตลาดนัดประภาคารไลท์เฮาส์มาร์เก็ตที่โบ๊ทลากูนภูเก็ตนั่นเองค่ะเสาร์ที่ 24 มกราคมนี้และอาทิตย์ที่ 25 มกราคมนี้ตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะคะซึ่งทางผู้สื่อข่าวจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเขาก็จัดกิจกรรมสาวน้อยตกน้ำจะมีทั้งหนุ่มน้อยสาวน้อยนะคะสมาชิกชมรมผู้สื่อข่าวเนี่ยไปเป็นสาวน้อยหนุ่มน้อยให้คุณได้ปาลูกบอลใส่ไม่ใช่ปาลูกบอลใส่สิปาลูกบอลโดนเป้านะคะแล้วก็ให้ตกลงไปในน้ำนั่นเองค่ะเรียกว่านำผู้สื่อข่าวในดวงใจของคุณตกน้ำโดยลูกบอลนั้นจำหน่ายในราคา3ลูกร้อยพร้อมรับของรางวัลพิเศษด้วยถ้าคุณสามารถปาโดนเป้าทั้ง3ลูกนะคะของรางวัลพิเศษมูลค่า500ถึง 1,000 บาทกว่า60 รางวัลปาให้ติดกัน3ครั้งนะก็จะมีของรางวัลแล้วแถมยังสนุกด้วยดูผู้สื่อข่าวตกน้ำเปียกปอนนะคะใครที่อยากจะไปดูว่าผู้สื่อข่าวคนไหนบ้างแหมอยากจะปาคนไหนยังไงก็ลองไปติดตามกันในงานได้เสาร์อาทิตย์นี้ส่วนวัคซีนฟรีนะคะวัคซีนฟรีล่าสุดนี้ไม่ใช่สำหรับเด็กนะผู้ใหญ่ด้วยค่ะเป็นการฉีดวัคซีนฟรีสำหรับผู้ที่มีอายุ 20-50 ปีทุกคนนะคะรับบริการฉีดวัคซีนรวมป้องกันโรคคอตีบบาดทะยักฟรีได้ที่ไหนที่สถานบริการสาธารณสุขของรัฐทุกแห่งเลยค่ะตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคมนี้นะคะลองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต 076-211-330 โรคคอตีบเนี่ยไม่ใช่โรคที่เกิดกับเด็กเท่านั้นนะคะแต่ว่าผู้ใหญ่ก็ป่วยได้ค่ะทำไมถึงต้องฉีดที่ต้องฉีดวัคซีนให้ผู้ใหญ่ก็เพราะว่า ปี 2555 ที่ผ่านมานะคะเขาพบการระบาดของโรคคอตีบในภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนื่องจากเด็กและผู้ใหญ่ได้รับวัคซีนไม่ครบถ้วนแล้วก็มีการสำรวจแล้วว่าผู้ใหญ่ที่อายุ 20-50 ปีเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีระดับภูมิต้านทานโรคคอตีบต่ำที่สุดนั่นเองค่ะเนื่องจากเป็นกลุ่มที่เกิดก่อนปี 2520 เป็นปีที่ประเทศไทยเริ่มใช้แผนงานสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคในเด็กในระดับชาติเพราะฉะนั้นใครเกิดก่อนหน้านี้รีบไปฉีดวัคซีนกันนะคะจึงยังไม่เคยอาจจะใครที่เกิดก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่เคยรับวัคซีนชนิดนี้ก็รีบไปรับกันได้ฟรีค่ะ ส่วนที่แจ้งมาจากกสทช.ค่ะอันนี้เป็นเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะคะชวนลงทะเบียนซิมระบบเติมเงินสังคมปลอดภัยร่วมใจลงทะเบียนนั่นเองค่ะตอนนี้มีผู้ใช้บริการซิมเติมเงินนี่กว่า90 ล้านเลขหมายนะคะแต่ว่ามีการลงทะเบียนเพียงแค่ 1.6 ล้านเลขหมายเท่านั้นค่ะซึ่งการไม่ลงทะเบียนแสดงตัวตนเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมานะคะไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยในชีวิตหรือทรัพย์สินของประชาชนรวมถึงความมั่นคงด้วยนะคะสำหรับการลงทะเบียนซิมการ์ดเนี่ยคุณผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ในระบบเติมเงินเนี่ยสามารถไปลงทะเบียนซิมทั้งใหม่และซิมเก่าได้นะคะที่ศูนย์บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ของแต่ละเครือข่ายได้เลยที่คุณใช้บริการอยู่หรือ ที่จุดจำหน่ายและผู้เปิดซิมใหม่ลงทะเบียนได้ที่ 7-Eleven Big C Tesco Lotus และอีกหลายหลายที่ค่ะเคาน์เตอร์ต่างๆรวมทั้งธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศด้วยนะคะซึ่งสำนักงานกสทช.จะลงนามในบันทึกความร่วมมือหรือ MOU กับธนาคารกรุงไทยภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นเองค่ะส่วนแอปพลิเคชัน To Chat เลข 2 แล้วก็แชะเนี่ยนะคะที่สำนักงานกสทช.จัดทำขึ้นแล้วก็กระจายในจุดต่างๆเนี่ยเพื่อช่วยในการลงทะเบียนซิมการ์ดให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นปัจจุบันนี้นะคะมีจุดให้บริการแล้วกว่า 50,000 จุดทั่วประเทศรายละเอียดเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ค่ะก็คือเว็บไซต์ nbtc.go.th ของกสทช.นั่นเองค่ะ ส่วนอีกหนึ่งงานน่าสนใจเหมือนกันนะคะเป็นคอนเสิร์ตที่รู้สึกว่าที่พังงาเขาจะจัดไปแล้วภูเก็ตเราก็กำลังจะมีเหมือนกันนั่นคือภูเก็ตพร้อมจัดมหกรรมคอนเสิร์ตเดินหน้าประเทศไทยร่วมใจปฏิรูปนั่นเองค่ะนะคะงานนี้จังหวัดภูเก็ตพร้อมจัดและสำหรับมหกรรมคอนเสิร์ตเพื่อคืนความสุขให้ประชาชนวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ค่ะที่บริเวณลานอเนกประสงค์ปลายแหลมสะพานหินนั่นเองค่ะของภูเก็ตบ้านเราก็จะมีคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องจากค่ายเพลงต่างๆมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดภูเก็ตการจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดสินค้าโอท็อปกิจกรรมตลาดนัดแรงงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรณรงค์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กิจกรรมปลดหนี้โดยมหกรรมคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะจะถ่ายทอดสดทั่วประเทศด้วยตั้งแต่ 18:15 น.เป็นต้นไปค่ะผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือ NBT นะคะสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 และบริษัทเวทีไทยจำกัดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ใครนะคะสนใจนะคะติดตามข่าวคราวกันให้ดีๆ 14 กุมภาพันธ์นี้นี่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่เขาจัดเพียง 24 ครั้งนะคะแล้วจังหวัดภูเก็ตเรารู้สึกจะเป็นจังหวัดที่ 20 ของประเทศด้วยนะคะนั่นคือทั้งหมดของแจ้งทั่วทิศกับนิตยาในวันนี้ Talk in Trend ช่วงหน้ามาทำความรู้จักเจ้าตัวนี้กันที่เราเกริ่นกันไปโกปีช้านเป็นมาอย่างไรมีสรรพคุณยังไงบ้างไม่ใช่แค่อร่อยอย่างเดียวค่ะดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมาพูดคุยกันว่ามาเป็นผลิตภัณฑ์ของคนภูเก็ตบ้านเราได้ยังไงมีไอเดียอะไรทำไมถึงออกมาเป็นเจ้าตัวนี้ได้นะคะรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวติดตามกันในช่วง Talk in Trend ค่ะ
โรงเรียน ในเครือขจรเกียรติเปิดรับสมัครนักเรียนประจำปีการศึกษา 2558 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โรงเรียนขจรเกียรติพัฒนา ถนนเจ้าฟ้า โทร 076-264-770-1 โรงเรียนขจรเกียรติศึกษากระทู้ โทร 076-510-203 โรงเรียนขจรเกียรติถลาง โทร 076-617063 โรงเรียนขจรเกียรติโคกลอย โทร 076-581-704
ถ้าคุณฝันอยากมีบ้านบนเนินเขา วันนี้คุณก็มีได้ไม่ยาก 88 Land and House Hillside ภูเก็ต บ้านสไตล์รีสอร์ทไล่ระดับบนเนินเขา มอบความสุขท่ามกลางธรรมชาติ กับจุดชมวิว และสวนสวยขนาดใหญ่ พร้อมรับสิทธิพิเศษกว่า 300,000 บาท จำนวนจำกัดเพียง 5 หลังถึง 31 มกราคมนี้ 88 Land and House Hillside ภูเก็ต โดย Land and House โทร 076 521 888
คุณรู้ไหมว่าคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเขามีหน้าที่อะไร
สอดส่องการปฏิบัติงานของรัฐในจังหวัดให้บริการกิจการบ้านเมืองที่ดี
พบว่าละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ
ติดตามการปฏิบัติตามมติของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด
สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน เปิดเผยและโปร่งใส
ติดตามตรวจสอบหน่วยงานของรัฐในจังหวัดภูเก็ต
ท่านก็ช่วยได้ค่ะ ช่วยเป็นหูเป็นตา พบความผิดปกติหรือการทุจริตแจ้งเบาะแสได้ที่ 089-908-1901 และ 076-219-900
ธรรมาภิบาลสร้างสังคมแห่งความโปร่งใสเพื่อสังคมไทยปลอดทุจริต
ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดภูเก็ต